ถ้าเรา กดกรอกอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดลงทะเบียนเลยนะครับ อันข้างล่างคือรหัสโค้ดเชิญเพื่อนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างมันจะขึ้นให้เองเลย เราไม่ต้องลบมันนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนเลย มันจะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็กดยืนยันไปเลยครับ มันก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา มันจะ ให้เราได้วัวฟรี2วันนะครับ แล้วก็กดรับฟรีไปเลย กดรับเลี้ยง แล้วก็กดยืนยันครับ 2วันมันจะได้76บาทนะครับ มันจะปั่นเงินให้เราวันละ38บาทนะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะลงทุน แล้วก็ มาลงทุนพวกนี้ครับ มันจะไม่มีวันหมดอายุ ลงทุนครั้งเดียวคืออยู่ได้ตลอดเลยนะครับ ตัวแรก 283 บาท 20 วันคืนทุนนะครับ นอกนั้นก็กำไรอยู่ได้ตลอดครับ ไม่ต้องซื้อ ตัวที่2ก็ 861 บาท ตัวนี้จะ 17 วันคืนทุนนะครับ นอกนั้นก็กำไรหมดเลยครับ ตัวที่3 1,973 บาท อันนี้ก็ 20 วันคืนทุนนะครับ นอกนั้นก็กำไรหมด ตัวที่4ก็ ตัวที่4 ตัวที่4ก็ 8,252 บาทครับ 20 วันคืนทุน ตัวที่5ก็ 16,322 บาท 20 วันคืนทุนนะครับ ถ้าเราจะเติมเงินเราก็กดเข้ามาที่ฉัน แล้วก็กดเติมเงิน แล้วก็ พิมพ์ 300 นะครับ แล้วก็กดส่ง กดสแกน QR Code จ่าย SR นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอ ไปที่โอนธนาคารเลยก็ได้ครับ สแกน QR Code แค่นี้ก็ได้แล้วครับ